เอามาที่อันดับ3กุ๊กกุ๊กไก่ไก่เดือยทองของโทมัสแฟรงค์นี่ก็ถือว่าเก็บไป14คะแนน แล้วมีแพ้ มีแพ้
แพ้บอลมา
มีแล้วก็มีเสมอกับวูฟ
เสมอวูฟ
ที่แบบหน้าเขกบาล
อือหือ
นะแต่เขาชนะซิตี้ได้
รู้ไหมเนี่ยชนะซิตี้แพ้บอลหมัดเสมอทีมบ๊วยอย่างวูฟเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
อ่า จ้ะ
สเปอร์ซี่
อ๋อ
นี่แหละเหตุผลใหญ่ๆเลยเพราะว่าโทมัสแฟรงค์เนี่ยเข้ามาเฮ้ยเกมรับดูแน่นขึ้นเกมรุกดูมีประสิทธิภาพ
อืมอืม จ้ะ
รูปแบบการเล่นให้ดูเป็นรูปเป็นทรงไม่เหมือนตอนอาแอนอยู่เงี้ย
อืมอืม
แต่ดื้อๆอยู่ดีๆแพ้บอลหมัดอยู่ดีๆทำอะไรวูฟไม่ได้เกือบตายก็นี่ไงสเปอร์ซี่เลย
อืม ยังคงมีอยู่นะ
ยังมีอยู่มันไออย่างเงี้ยมันสลัดไม่ออก
กูงงมาก
เออ
คือนัดเจอวูฟเนี่ยงงคืออย่างบอลหมัดเนี่ยมันก็ถึง
อืม
ก็เข้าใจได้อ่ะ
ก็สู้ยากอยู่นะถ้า
อืม
เพราะบอลหมัดปีนี้ดีอ่ะ
ไม่เจ๋งจริงนะ
อืม
ปีนี้ดี
แต่วูฟเนี่ย ดูการเล่นนะเฮ้ยเล่นอะไรวะ
อืม
อืม
โกรธมากเพราะว่าวันนั้นริชาร์ลิซอนเป็น triple captain เลยไม่ได้อะไรเลย
โอ้ไปห่วง
มันโกรธตรงนี้โกรธตรงนี้แหละทำ
เรื่อง
โกรธ
ไปห่วงเรื่องแฟนตาซีอย่างงี้
เออ
ไม่คือกะว่าโอ้ยใสว่ะเข้าใจป่ะ
อ่าอ่าเข้าใจ
คือดูตามหน้าเสือแล้วดูอะไรต่างๆนะ
อืม
เฮ้ยเล่นสู้ไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
ไม่น่าเชื่อทั้งที่ตัวเนี่ยแล้วล่าสุดมาไอ้นี่โดน drop ไปแล้วริชาร์ลิซอนเห็นป่ะ
อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
คือสู้ไม่ได้เลยเล่นไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
ดีไม่แพ้นะ
อ่าอ่าใช่ใช่
ใช่
จริงๆ
รอดมาได้อ่ะ
มาได้รูปแบบโอ้โห
อืม
เจ้าปริญญาเจ้าปริญญาไง
ปริญญายิงแบบลูกนั้นน่ะ ไม่งั้นแพ้ไปแล้วก็เนี่ยเขาก็ต้องพิสูจน์ตรงนี้ได้ว่าก้าวข้ามไอ้
เออ ไอ้คำว่าสเปอร์ซี่เนี่ย
คำว่าสเปอร์ซี่เนี่ย
อืม
คือแฟนสเปอร์จะโกรธกันนะเพราะว่ามันเป็นคำที่
ไม่เฮ้ยฝรั่งก็พูดเราก็เอาจากฝรั่ง
เป็นคำที่ ฝรั่งเขาพูดมาตั้งแต่มันไม่ใช่เพิ่งมาพูดปีนี้นะพูดมา30-40
เขา
ปีแล้วว่าความสเปอร์ซี่เนี่ย
60
ต้องมีนะ
ตั้งแต่ยุค 60
ผมว่าแฟนไก่เขาเข้าใจเพราะว่าเขาก็พูดเขาก็คิดอย่างเงี้ยจริงๆผมคุยกับน้องมงน้องแมวเขาก็คิดอย่างเงี้ยคือเนี่ย
เข้าใจนะ อืมอืมอืม จ้ะ
มันอยู่ดีๆมันไม่มีเหตุไม่มีผลไง
เขาเรียกความสเปอร์
เอออยู่ดีๆไม่มีเหตุไม่มีผลน่ะวูบไปดื้อๆอย่างเงี้ย
โอ้ใช่ไหม